กลับมาอยู่กันต่อในช่วงนี้นะคะ ในช่วงของรวยเลือกได้กับผลิตภัณฑ์สบู่จอยโซฟนะคะ แน่นอนเลยว่าเป็นสบู่สมุนไพรที่คุณสามารถใช้ได้ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแจกกันด้วยในช่วงท้ายรายการพลาดไม่ได้นะคะ ตอนนี้เราคุยกับป้าพรค้างเอาไว้นะทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จละ
ค่ะค่ะ
คราวนี้มาที่ผิวกายบ้างดีกว่าค่ะป้าพร
ค่ะแล้วเราเมื่อกี้เราคุยลืมคุยเรื่องฝ้ากัน
ฝ้ากระก็ใช้ได้ด้วยเหรอคะค่ะ
อ๋อ ใช่ค่ะกะนี่มันจะจางนะคะกะนี่นะคะแต่ฝ้านะคะถ้าจากฝ้าแดดฝ้าลมนี่หายแน่นอน
อืม อืม
หายเลยนะคะหายเลยแล้วผิวจะผุดผ่อง
ค่ะ อืม
ค่ะถึงจะบอกว่าแอบใช้เลยแล้วไม่ต้องบอกข้างบ้าน
ค่ะ
ดูซิอาทิตย์หนึ่งผ่านไปเนี่ยเขาจะเขาจะทักไหม
ข้างบ้านจะว่ายังไงบ้าง
ค่ะเขาว่าเอ๊ะจะไปใช้อะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะใช่
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ใช้ได้ทั้งศีรษะตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้านะคะต่อไปลำคอล่ะ
ลำคอ
ค่ะลำคอเขาบอกว่าอะไรเอ่ยบ่งบอกว่าแก่
ก็บอกบอกว่าแก่ก็ต้องมีแบบมีคอคางย้อยๆลงมาค่ะป้าพร
ใช่เขาเรียกเหนียงยานเนาะคนโบราณ
<laughs> ค่ะ
<laughs> เขาบอกว่าเหนียงยานนะคะสบู่ก้อนนี้มันสามารถที่จะกระชับ
อ่า
นะคะกระชับที่ลำคอเนี่ยนะคะกระชับให้มันไม่ให้หย่อนยานได้มันอัศจรรย์มากเลยนะคะแล้วก็ผู้สูงวัยเนี่ยสังเกตไหมคะสังเกตไหมว่าเอ๊ะมันเริ่มมีหนาม
อืม อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะสัมผัสดูมันจะมีหนามนะคะ
ไม่ไม่เรียบไม่เนียนค่ะ
ไม่เรียบไม่เนียนคือมันจะเขาเรียกกะเนื้อ ค่ะกะเนื้อเวลาเวลาผู้สูงวัยเนี่ยเวลาเราเราเราไอ้พวกไอ้ฮอร์โมนนะคะหยุดการทำงานแล้วมันก็จะมีตุ่มนู่นตุ่มนี้เข้ามานะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม
ค่ะผุดตรงนั้นผุดตรงนี้แต่มันจะเป็นที่ลำคอนี่แหละก่อนเพื่อนมันเห็นง่ายนะคะทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะคะค่ะแล้วก็มันจะหายนะคะมันจะหลุดนะคะ
ค่ะ อ๋อ ฟอกหลุดเลย
หลุดค่ะค่ะฟอกทิ้งไว้ก็ได้ถ้าสูงไว้แล้วก็ฟอกทิ้งไว้นานๆหน่อยก็ได้ค่ะหรือกลางคืนจะนอนก็ฟอกทิ้งไว้นิดหนึ่งอาบน้ำเสร็จก็เอาฟองมันมาทาทาทาไว้คิดว่าสมมติว่ามันเป็นครีมนะคะเออ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อแล้วมันมันจะไม่เหนียวเหนอะหนะอย่างนี้เหรอคะป้าพร
เออนี่แหละคนจะถามแบบนี้แล้วก็ตรงนี้มันก็เปื่อยสิ
ค่ะ
อย่างนี้ก็เหนียวเหนอะหนะสิ
เออ ค่ะ
ไม่เลยเพราะมันไม่มีสารเคมีแล้วก็ไม่มีกลีเซอรีนนะคะ
อืม
มันจะไม่เหนียวเหนอะหนะมันจะแห้งเหมือนแป้ง
เหมือนแป้งเลย
ค่ะใช่ค่ะ
เอาไม่เชื่อต้องพิสูจน์ดีกว่าป้าพรวันนี้หนูเตรียมน้ำมาด้วยอ่ะป้าพรอยากจะลองถูดูนิดนึงได้ไหมคะ
ถูกต้องค่ะค่ะ อ๋อค่ะอ๋อได้เลยอุ้ยอันนี้พิสูจน์ได้พิสูจน์ได้เลยเวลาเราอ่า
อ่า ปกติสมมุติว่าเราจะฟอกนอนอย่างที่ป้าพรบอกเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงนี่อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะใส่ชุดนอนแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะใช่ค่ะใช่ โทษนะคะใช้ข้อนี้เลยเนาะ
นี
ค่ะใช้ฟอกเลยค่ะฟอกเลยค่ะ
่
อยากพิสูจน์เองก็ได้นะคะ
อยากพิสูจน์เองค่ะเอาไปฟอกนอนที่บ้าน
ค่ะ พิสูจน์เองก็ฟอกค่ะฟอกค่ะฟอกฟอกทิ้งไว้
ฟอกเหมือนเราอาบน้ำเนี่ยนะ
ใช่ถูกต้องค่ะฟอกเนี้ย
แล้วฟอกทิ้งไว้เอาแล้วทาอย่างนี้เลยเหรอคะป้าพร
ค่ะใช่อย่างนี้แหละ อย่างนี้เลยค่ะอย่างนี้เลย
โอ้โหเป็นขาวๆมาอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ใช่เนี่ยเห็นไหมแห้งเลย
เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจะเหนียวหรือเปล่าแล้วเรานอนไปแบบนี้เราไม่ต้องล้างน้ำออกเลย
อ่าเดี๋ยวจะจะเห็นฝั่งนั้นด้วยจะข้อแตกต่าง
อ๋อนี่เราฟอกแล้วโอ้ซึมแห้งไปเลย
อืม ใช่ไม่เหนียวด้วยค่ะมันเหมือนแป้งค่ะใช่เลยค่ะ
ไม่เหนียวเหมือนแป้งเลย อืมแล้วมีกลิ่นหอมแบบเหมือนกลิ่นหอมของสบู่ที่
ใช่ใช่เขาบอกโอ้ยเออ
อืมหอมเลย
ถูกต้องค่ะนี่แหละ
นี่ก็ลื่นปกตินะคะไม่ไม่ไม่ได้เหนียวไม่ได้เหนียวแล้วก็ไม่ได้ลื่นก็เป็นเหมือนผิวปกติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนอนได้ฟอกนอนได้นอนหลับเลยค่ะนอนได้เลย
ตอน นี่นอนหลับเลย ตอนเช้าก็ตื่นมาค่อยล้างออก
ใช่ค่ะค่ะ
แบบนี้ถ้าสมมุติว่าคอเราดำอ่ะบางคนเด็กๆเนาะเด็กแบบเพิ่งเป็นวัยรุ่นไม่ค่อยได้แบบแหมมีแบบสะสมขี้ไคลไว้เยอะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
พอกทิ้งไว้ได้ไหมคะ
อ่าแต่อย่าอย่าเพิ่งเอาไว้ทั้งคืนนะคะสักชั่วโมงได้ชั่วโมงสองชั่วโมงได้สำหรับเด็กๆนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะอันนั้นคือเซลล์เขาเขาดีอยู่แล้วใช่ไหมคะค่ะมีคนอ้วนๆน่ะที่ตามคอใช่ไหมคะมันจะดำเนี้ย
อืม ใช่ วัยรุ่นอย่างเงี้ย
หายค่ะวัยรุ่นหายค่ะ
แล้วเราก็ค่อยๆแบบ
หาย ค่ะใช่
ตอนเช้าก็ขัดขัดออก
ใช่หรือจะหรือเวลาจะไปเล่นกีฬาก็ได้ค่ะฟอกเลยอยากฟอกตรงไหนก็ฟอกนะคะเด็กๆอะนะคะจะเล่นกีฬาฟอกที่คอก็ได้คอที่ดำๆตรงไหนคิดว่ามันเป็นจุดดำๆแล้วก็ไปเล่นกีฬากลับมาล้างพอดีนะคะไม่เกินเจ็ดวันหรอกจะเปลี่ยนแปลง
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ เราจะเห็นเลยนะว่ามันแบบค่อยๆขาวขึ้นจากซอกอะไรดำๆต่างๆไล่ลงมาอ่ะฟอกทั้งตัวแล้วค่ะป้าพร
จะเห็นเลยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <coughs> ค่ะ ถูกต้องแล้วก็ต่อไปก็อะไรรักแร้
รักแร้กลิ่นกายเหงื่อค่ะ
ค่ะรักแร้กลิ่นกายค่ะบางทีส่วนมากสาวๆรักแร้ดำ
อืม
ใช่ไหมคะเพราะว่า
ไม่กล้าใส่เสื้อแขนกุด
ใช่บางทีเราไปใช้พวกโรลออนเยอะๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพวกนี้มันจะมี
ค่ะ
มีเกี่ยวกับพวกสารเคมีอะไรเงี้ยค่ะใช่บางทีเราก็ไม่สามารถที่จะยกแขนโชว์ได้อะไรเงี้ย
เคมีค่ะ อืม
อันนี้ก็ฟอกเลยค่ะฟอกนอน
ค่ะ
ค่ะให้ฟอกนอนเลยค่ะได้เลย
เหมือนการฉีดลงไปแล้วก็ฟอกแล้วก็นอนไปเลย
ค่ะ ค่ะเอาเอาฟองนี่ค่ะเอาฟองค่ะทาทาทาแล้วก็นอนไม่เกินเจ็ดวันค่ะ
ค่ะ อืม
จะรักแร้ก็จะขาว ขาวแล้วก็กลิ่นก็จะลดนะคะลดลดลดไปนะคะค่ะแล้วก็ต่อไปก็ไล่ไปทั้งตัวเลยนะคะแล้วเป็นไงบ้างถ้าผู้สูงวัยเนี่ยหน้าอกเราเป็นไง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
พอเริ่มอายุมากขึ้นมันก็จะคล้ำ
หย่อนคล้อยค้ำอ๋อค่ะ
มันจะคล้ำค่ะมันจะคล้ำค่ะอันนี้ก็ก็ฟอกทิ้งไม่ได้นะคะแล้วมันจะมันก็จะขาวเหมือนสาวๆเลยมันจะเป็นสีชมพู
อืม นี
นะคะค่ะแล้วก็ท้องลายอันนี้อัศจรรย์มากเลยค่ะท้องลายเนี่ยมันจะดำใช่ไหมคะมันจะดำเป็นรอยเนี่ยแผนที่เนาะพี่พี่จะบอกว่าป้าบอกว่าแผนที่ประเทศไหนดี
่ ค่ะ อืม
ประเทศไทยหรือสหรัฐอเมริกาหรือประเทศไหนที่มันกว้างๆใหญ่ๆใช่ไหมคะค่ะอันนี้เราก็ฟอกนอนได้ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ทาบางๆเขาบอกโอ๊ยแล้วจะนอนได้ไงก็เหมือนเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะมันจะไม่เหนียวเหนอะหนะ
แห้งไปเลยไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะใช
มันจะแห้งเหมือนแป้งค่ะ หลังจากนั้นน่ะรอยดำๆนี่จะหายก่อนเลย
่ อ๋อ
นะคะมันจะรอยเอ่อรอยมันจะเหลือรอยแผลเป็นขาวๆอันนี้จะช้าหน่อย
ค่ะ
ต่อไปมันก็จะหายค่ะใช้ไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
จุดด่างดำจุดด้านแข็งแล้วก็ผู้สูงวัยเนี่ยจะรู้ดีว่าบั้นท้ายนี่เป็นยังไง
อืม
จะไม่เหมือนสาวๆอย่างนี้นะคะสาวๆเวลาสัมผัสนี่ผิวมันจะนุ่มใช่ไหมคะถ้าผู้สูงวัยไปแล้วจับตรงไหนมันก็จะสาก
ค่ะ อ๋อ
สากคือเซลล์ที่ตายแล้วมันไม่หลุด
ค่ะ
นะคะมันจะเกาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะสาก
อืม
สากถ้าหน้าหนาวมีจะคัน นะคะแห้งคันค่ะใช่ค่ะใช้สบู่ไพสบู่สมุนไพรก้อนนี้จอยโซฟก้อนนี้นะคะปัญหาเหล่านี้หายหมดเลย
แห้งคันอืม
บั้นท้ายก็จะนุ่ม
อืม
นะคะมันจะผ่องมันจะนุ่มแล้วเซลล์ที่ตายแล้วมันจะหลุดนะคะใช้อาทิตย์แรกในสามวันแรกมันจะแห้งแห้งตึงมากเลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันจะเหมือนแบบเซลล์ที่ตายแล้วมันจะหลุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหมือนเปลือกไม้ใช่ไหมคะเวลามันแห้งมันก็เกาะอยู่งั้นน่ะถ้าเราไม่มีอะไรไปกระตุ้นมันมันก็จะเกาะอยู่อย่างนั้นใช่ไหมคะนอกจากฝนตกมาหรือมีน้ำอะไรมาชะมันถึงจะหลุดได้
แห้งๆค่ะ อืม
ผิวเราก็เหมือนกัน
ค่ะ
เซลล์ที่ตายแล้วก็เหมือนกันนะคะมันจะเกาะอยู่นั่นน่ะทำไมคนแก่ผิวสากอย่างนี้แหละ
อันนี้พอไปฟอกปุ๊บขัดออกมาหลุดเกลี้ยงเลย
อ่า มัน ใช่ค่ะมันจะหลุดมันจะแห้งตึงแล้วก็ใช้ครีมทาผิวช่วยมันนิดหนึ่งสักสองสามวันแรก
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นถ้ามันหลุดแล้วแล้วโอ้โหตอนนี้ผิวจะนุ่มจะไม่เป็นแบบนั้นอีก
อืม ค่ะ
ค่ะนะคะประมาณสัก ยี่สิบแปดวันนะคะหรือสามสิบวันแล้วแต่สุขภาพใครมันก็จะเป็นแห้งตึงอีกครั้งหนึ่งคือเซลล์ที่ตายแล้วนะมันก็จะหลุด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 เรื่อยๆนะคะแล้วมันก็จะผิวแล้วก็จะดี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จะนุ่มนะคะ
เป็นการผลัดเซลล์ตามปกติอยู่แล้วด้วยประมาณสักยี่สิบกว่าวัน
ถูกต้อง
ยี่สิบแปด
ค่ะถูกต้องถูกต้อง
วันก็จะมีแบบขี้ไคลมีอะไรผลัดเซลล์ไปเรื่อยๆผิวก็จะสวยขึ้นเรื่อยๆด้วยถ้าฟอกเป็นประจำ
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะใช้เป็นประจำค่ะนะคะใช้แล้วติดนะจะบอกให้
ค่ะ นี่แบบนี้ใช้ได้ทั้งครอบครัวเลย
อ่า ถูกต้องค่ะค่ะ
นะคะวัยรุ่นเด็กนักเรียนนั้นเล่นเหงื่อออกๆนะคะหรือว่าคนที่เป็นสิวหรือว่าวัยทำงานสาวๆหนุ่มๆหรือแม้แต่ผู้สูงวัยก็สามารถใช้ได้ฟอกได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวด้วยสำหรับสบู่จอยโซฟ
ค่ะ ตั้งแต่สามขวบใช้ได้เลยค่ะสามขวบจนจนจนสูงวัยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะใช้ได้เลยแต่เด็กๆก็ไม่ไม่ต้องหมักไว้นานก็ฟอกปกติเวลาเข้าไปเล่นดินเล่นทรายเล่นอะไรมาที่คันๆอย่างนี้นะคะอันนี้ใช้เลย
อืม มันแบบมีสมุนไพรเยอะที่แบบจะช่วยได้ทั้งอาการคันอาการอักเสบมีเชื้อแบคทีเรียแผลเป็นสิวอะไรคือมันครอบคลุมได้หมดเลยแล้วก็ปลอดภัย
นะคะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะแล้วโดยเฉพาะตามซอกขาตามไหนที่มันค้ำๆนะคะอันนี้มันจะมันจะมันจะช่วยได้หมดเลยนะคะ
อืม อืม
ที่เน้นที่สุดนะนะคะท่านผู้ชม เน้นที่สุดก็คือหนึ่งศอกนะคะศอกด้านเขาด้านส้นเท้าแตกอันนี้เน้นเลยนะคะค่ะ
นี่ได้หมดค่ะ
ที่บริษัทเราเห็นไหมคะจะมีแต่คนสวยๆศอกจะไม่มีไม่มีดำนะคะเพราะว่า
อืม
เราจะแนะนำว่าให้ฟอกนอน
ขัดเลยค่ะ
ฟอกนอนเลยค่ะเอาเอาก้อนสบู่นี่แหละถูทาไว้เลย
ฟอกนอนเลยนะ ศอกเข่าค่ะ
ค่ะ ค่ะส้นเท้าแตกส้นเท้าแตกเราการันตีนะคะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะค่ะเราจะท้าเลยเวลาไปประชุมที่ไหนเนาะเราจะท้าทั่วประเทศเลยบอกว่าถ้าไม่หายภายในหนึ่งอาทิตย์ให้เอามาคืน
อืม ค่ะ อ๋อ
สิบปีแล้วยังไม่มีใครเอามาคืนเราเลย
เออไม่มีเลย
ฮะไม่มีเลยค่ะ
สักก้อนหนึ่งก็ยังไม่มีเพราะฉะนั้นนี่เท้าแตกนี่นะคะฟอกเหมือนเมื่อสักครู่มันจะแห้งไปเลยส้นเท้าที่แตกๆนอนไปตื่นมาตอนเช้าล้างนี่นุ่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ถูกค่ะแล้วมันก็จะหลุดนะคะค่ะอันนี้ปัญหาเหล่านี้จะจะหมดไป
นะคะ ค่ะ นี่นะคะนี่ก็คือสบู่จอยโซฟนะคะฟังมาขนาดนี้หลายคนสนใจค่ะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ยังไงคะป้าพร
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะถ้าเป็นสมาชิกเหลืออยู่สองร้อยยี่สิบห้าบาท
ค่ะ
ได้ร้อยแปดเออได้ได้เก้าสิบ ต้องซื้อเป็นคู่นะคะ
ค่ะ
คู่หนึ่งค่ะ จะได้
คู่หนึ่ง
คู่หนึ่งก็สี่ร้อยยี่สิบห้าอย่าซื้อก้อนเดียวนะ
ค่ะ อ่าค่ะ
ท่านประธานฉลาดฉลาด <laughs> ถ้าก้อนเดียวสองร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ
ถ้าสองก้อนสี่ร้อยยี่สิบห้าเราประหยัดไปยี่สิบ่ห้าบาท
นี ประหยัดไปอีกราคาสมาชิก
ค่ะได้ร้อยแปดสิบ พี วี
ได้ พี วีเยอะด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ
พี วีเยอะมากค่ะ นะคะ
พี วี คะแนนเนี่ยนะคะเยอะเลยค่ะ
ค่ะค่ะแล้วก็คิดว่าแพงไหม
โอ้โห คุ้มค่า
ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบกรัมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ใช้ได้สามเดือน
สามเดือนสบายสบาย
ค่ะ ถ้าอย่างน้องตรงนี้เท่าไหร่ประมาณสี่เดือนอยู่ที่ body นะ อยู่ที่ body
<laughs> ตัวตัวไม่ใหญ่มากนี่ใช้ได้นาน
ค่ะ ค่ะใช้ได้นานมากค่ะเพราะมันมันไม่เละนะคะ
ยิ่งถ้าใช้คนเดียวนี่คือหลายเดือนจริงๆอืม
ไม่เละแล้วมันจะใช้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักหมด
อันนี้การันตีเลยนะ
ค่ะ
เพราะบางคนกลัวว่าซื้อสบู่สมุนไพรเนี่ยบางทีมันละลายน้ำง่ายหรือเปล่าใช้แป๊บเดียวหมดก้อนละ
ค่ะ
อันนี้ใช้เท่าไหร่ไม่ค่อยจะยุบไม่ค่อยหมดเลยอะ
ค่ะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ เหลือนิดหนึ่งห้ามทิ้งนะคะ
ค่ะ
ห้ามทิ้งนะหนึ่งกลิ่นก็ยังอยู่เหมือนเดิมเพราะมันหอมจากสมุนไพร
อืม ค่ะ
สองเอาไปแปะก้อนใหม่
นี
มันจะติด่กันอย่างสนิทเลยนะคะ
แปะกับก้อนใหม่ที่เราซื้อมา
ถูกต้องจะไม่มีทิ้งไม่มีเหลือไม่มีเศษเลย
ใช้ต่อได้อีกต่างหาก
นะคะค่ะใช่ค่ะอันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษของสมุนไพรก้อนนี้เชื่อว่าคิดว่ามีก้อนเดียวในโลกจริงๆนะคะ
ค่ะอ่า ค่ะ นี
ไม่ได้โม้นะ
่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
วันนี้เอามาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนะคะ ก็เอามาแจกกันด้วยค่ะป้าพรแจกให้กี่สายดีคะ
ค่ะ อ๋อให้สิบสายนะคะค่ะ
สิบสายสายละหนึ่งก้อนนะคะ
ค่ะสายละหนึ่งก้อน
ราคาสมาชิกก็ก้อนละสองร้อยยี่สิบห้าบาทนี่ให้ฟรีเลยนะคะ
ค่ะ
สายละหนึ่งก้อนค่ะ
ค่ะ
ที่โทรหาเราตอนนี้นะคะ เฉพาะช่วงเวลานี้เท่านั้น สิบ สายแรกค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด สิบ ท่านแรกผู้โชคดีค่ะ รับไปเลยนะคะ ท่านละหนึ่งก้อนกับสบู่จอยโซฟนะคะ ราคาสมาชิกอยู่ที่ก้อนละสองร้อยยี่สิบห้าบาท ให้คุณไปฟอกได้ทั้งตัวเลย ใช้ได้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาต่างๆ จะเป็นสิวกระฝ้านะคะ จุดด่างดำนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลิ่นกายต่างๆ พอกทิ้งเอาไว้ก็ได้
ค่ะใช่ค่ะ
หรือจะฟอกนอนก็ได้ อาบน้ำตามปกติก็ได้ใช้ได้นานเลยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เอาล่ะ ตอนนี้ก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ สิบ สายผู้โชคดีเรามอบให้ หนึ่ง ก้อนสบู่จอยโซฟค่ะ สุดท้ายนะคะ ให้ป้าพรช่วยทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งละกันเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ เป็นสมุนไพรที่ปลอดภัยนะคะ ที่พูดมาทั้งหมด อุ๊ย ปลอดภัยคุณรู้ได้อย่างไรนะคะ อันนี้เราส่งกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์วิเคราะห์นะคะ ค่ะ แล้วก็มีจดแจ้งเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ อันนี้ปลอดภัยนะคะ ยังไงก็ฝากสมุนไพรไว้ด้วยนะคะ คือหนึ่งใช้แล้วไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องพะวงนะคะ ว่าจะเป็นอย่างงู้นจะเป็นอย่างนี้ อันนี้รับรองเลยค่ะ เพราะอยู่เจริญโอสถมา อยู่จอยแอนคอยมานะคะสิบปีแล้วค่ะ แล้วก็เป็นสินค้าที่ขายดีนะคะ ที่พูดมาทั้งหมดไม่ต้องเชื่อนะคะ นอกจากท่านทดลองเท่านั้น ถึงจะรู้ว่าดีแค่ไหน ดีจริงไหมนะคะ ค่ะค่ะ
นี่
ฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณเจ้าของผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะป้าพรหรือว่าคุณมนัสนันท์ศรีพลาวงศ์ค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ต้องบอกว่าเป็นสินค้าขายดี และก็เป็นสินค้าตัวแรก ๆ เลยที่เข้ามาในบริษัท Joy and Coin Corporation นะคะ แน่นอนว่าได้รับการการันตีคุณภาพทั้งผ่านการตรวจสอบ ได้มาตรฐานถูกต้องปลอดภัยนะคะ แล้วก็เป็นสมุนไพร ที่สำคัญก็คือมีสมาชิกมากมายใน Joy and Coin เนี่ยการันตีแล้วว่าเป็นผู้ใช้จริง ๆ แล้วก็ใช้แล้วก็ถูกใจมายาวนานถึง สิบ ปีแล้วด้วยนะคะแล้วคุณผู้ชมที่ติดต่อเข้ามาเป็นผู้โชคดีขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนท่านไหนที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ หรือว่าจะสั่งซื้อสินค้าก็ได้นะคะ โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ call center ของเรา หรือว่าดูรายละเอียดได้จากเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ